มาตาศาสชะ พยายะ มาตาแปลว่าผู้ใหญ่ผู้หญิงมารดาคนที่ให้ความเคารพนับถือกัน สาชะเพื่อนฝูงญาติสนิทมิตรสหายคนที่สนิทกันเป็นเพื่อนพยายะอุปสรรคปัญหา กระทบกระทั่ง เพราะดาวที่อยู่ในมาตาศาสชะพยายะ ไม่ว่าใครจะส่งเสริมสนับสนุนคุณจะเป็นผู้ใหญ่ก็ดีเพื่อนฝูงก็ดี เขาจะสนับสนุนคุณได้ต่อเมื่อคุณมีผลงานเกิดขึ้นก่อนเพราะเป็นพยายะหากไม่มีผลงาน นะครับไม่เป็นที่น่าเชื่อถือเขาเหล่านั้นจะไม่ยื่นมือเข้ามาช่วยเด็ดขาด และโดยส่วนใหญ่แล้ว คบกับคนเหล่านี้เราจะเป็นฝ่ายเสียเปรียบมากกว่าได้เปรียบ เพราะเขาก็ตามจะลงมือช่วยเหลืออะไรเราก็ได้เขาต้องมีผลประโยชน์กลับไป เขาจะไม่ทำอะไรโดยที่ไม่ได้หวังผลประโยชน์จากเรา เพราะคุณเองก็ตามหากดาวที่อยู่ในมาตาศาสตร์เป็นพยายะ ถ้าอยู่ในกำลังประเคราะห์ไม่ดีด้วยแล้วจะหมดเปลืองไปกับคนรอบข้าง หมดเปลืองไปกับเพื่อนฝูงญาติสนิทมิตรสหายคนที่ให้ความเคารพนับถือ แทนที่จะยื่นมือเข้ามาให้ความช่วยเหลือเรากลับเราต้องไปยื่นมือให้ความช่วยเหลือเขาเสียมากกว่า เพราะดาวที่อยู่ในมาตาศาสตร์พยายะเป็นดาวที่มีความ ลันทดมีดาวที่มีเป็นความท้อถอยท้อแท้ หนักเหนื่อยเป็นภาระที่ตัวเองต้องเข้าไปทำเข้าไปรับผิดชอบ ทำแล้วก็ไม่ได้ดีเพราะเป็นพยายะ ปีจรเช่นกันจรมาปีนั้นไม่ได้ส่งเสริมไม่ได้สนับสนุนให้เจ้าชะตาดีเลยมีแต่เสียหายทำคุณบูชาโทษด้วยซ้ำ